เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน กระผมนายธนะภูมิ ภูวิไล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลบ้านกล้วย สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาทครับ ได้รับมอบหมายให้สอนวิชาพลศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ การจัดการเรียนรู้เรื่องทักษะเบื้องต้นการรับส่งลูกฟุตซอล จากประสบการณ์การจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาในรายวิชาพลศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทำให้พบปัญหานักเรียนขาดความสนใจในการเรียนรู้วิชาพลศึกษา สาเหตุเนื่องจากเป็นวิชาที่ต้องใช้ทักษะในการเล่นกีฬาอยู่พอสมควร เป็นวิชาที่ค่อนข้างเหนื่อยและร้อนจากอุณหภูมิของอากาศ ปัจจุบันโซเชียลมีเดียก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นักเรียนไม่สนใจด้านกีฬาเท่าที่ควร จึงทำให้นักเรียนขาดทักษะในเรื่องของกีฬาและกล้ามเนื้อในการเล่นกีฬา โดยส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาพลศึกษาต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ในฐานะที่กระผมเป็นครูผู้สอนในรายวิชาพลศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งก็ได้พบกับปัญหาดังกล่าวเช่นกัน จึงต้องหาเทคนิควิธีการและนวัตกรรมต่างๆ มาช่วยในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนกลับมาสนใจเรียนวิชาพลศึกษามากยิ่งขึ้น เทคนิคที่ครูใช้บ่อยมากที่สุดและได้ผลดีก็คือ การทำให้นักเรียนเรียนรู้จากสื่อการสอนที่หลากหลาย เช่น สื่อการสอนจาก YouTube สื่อการสอนที่ครูคิดค้นขึ้น หรือสื่อจากเกมต่างๆ และบูรณาการสอนแบบ Active Learning มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการลงมือทำและปฏิบัติกิจกรรม ครูมีการสร้างสื่อนวัตกรรม เน้นกระบวนการกลุ่มให้นักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้จัดกิจกรรมที่ท้าทายความสามารถของผู้เรียน และครูมีการกระตุ้นนักเรียนเชิงบวก ทำให้ผู้เรียนสนใจมากยิ่งขึ้น นักเรียนก็จะสนุกในกิจกรรมการเรียนการสอน และไม่เบื่อจากกิจกรรมที่ครูสอนเช่นกัน ในส่วนของการจัดการเรียนรู้กระผมได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องทักษะเบื้องต้นการรับส่งลูกฟุตซอลระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งมีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบแปด คน โดยการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับแนวคิดห้องเรียนกลับด้าน และการสอนแบบพลศึกษา ห้า ขั้นตอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น โดยมีขั้นตอนการจัดการเรียนการสอนดังนี้ครับ หนึ่ง ขั้นนำ ครูแจ้งวัตถุประสงค์การเรียนรู้ทักษะและรายละเอียดเนื้อหาที่จะสอนให้ทราบต่อจากชั่วโมงที่แล้ว เรื่องการส่งบอลด้วยฝ่าเท้า และมอบหมายให้นักเรียนศึกษาเรื่องการจัดการเรียนการสอน ก่อนเข้าสู่บทเรียน โดยครูและนักเรียนร่วมกันสนทนาการรับส่งลูกฟุตซอลจากช่อง YouTube ที่ครูส่งลิงก์ให้ในไลน์กลุ่ม ซึ่งให้นักเรียนได้ศึกษาล่วงหน้า การศึกษาแบบนี้จะทำให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้มาก่อนที่จะมาเข้าสู่บทเรียน หรือที่เราเรียกกันว่าห้องเรียนกลับด้าน หรือ Flip Classroom นั่นเอง ครูและนักเรียนร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับเรื่องการรับส่งลูกฟุตซอล เพื่อเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมและประสบการณ์ใหม่ เช่น การส่งลูกฟุตซอลแบบใหม่ๆ และการสร้างแรงจูงใจ หลังจากร่วมกันสนทนาแล้ว ครูให้นักเรียนกายบริหารก่อนการเรียนด้วยการยืดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ และจะมีการเล่นเกมต่อจากการกายบริหาร เกมที่จะเล่นมีชื่อเกมว่าเกมลิงชิงบอล เป็นเกมที่นำเข้าสู่บทเรียนโดยครูเป็นคนแบ่งกลุ่มให้นักเรียนแบบคละความสามารถ โดยการแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละ สี่ถึงหก คนเป็นเวลา สอง นาที ครูจะอธิบายวิธีการเล่นเกมลิงชิงบอลให้นักเรียนทราบ โดยใช้การรับส่งลูกฟุตซอลด้วยข้างเท้าด้านใน และจับบอลด้วยฝ่าเท้า หรือข้างเท้าด้านใน นักเรียนที่เป็นลิงจะต้องใส่เสื้อเอี๊ยมที่ครูเตรียมไว้ สอง ขั้นอธิบายและสาธิต ครูอธิบายสื่อการเรียนการสอนที่ครูและนักเรียนได้จัดทำขึ้น โดยมีชื่อว่ากล่องฟุตบล็อก เป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนการสอนของกีฬาฟุตซอลและฟุตบอลได้ด้วย เพื่อเพิ่มทักษะการรับส่งฟุตซอลได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถฝึกซ้อมคนเดียวหรือหลายคนได้ด้วย ครูสาธิตการรับส่งลูกฟุตซอลที่ถูกวิธีทั้งสองรูปแบบ ด้วยการส่งด้วยข้างเท้าด้านในและรับลูกฟุตซอลด้วยข้างเท้าด้านในหรือฝ่าเท้า โดยใช้กล่องฟุตบล็อกที่เป็นนวัตกรรมสื่อการสอนที่ครูเตรียมไว้ และให้นักเรียนถามข้อสงสัย สาม ขั้นฝึกปฏิบัติ ให้นักเรียนฝึกการรับส่งลูกฟุตซอลโดยมีแบบแผนจำนวนสองรูปแบบดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง ครูแบ่งกลุ่มให้นักเรียนแบบคละความสามารถหรือกลุ่มเดิมกลุ่มละ สี่ถึงหก คน โดยใช้ลูกฟุตซอลจำนวน สาม ลูกต่อหนึ่งกลุ่ม และให้นักเรียนอยู่ตรงข้ามกับกล่องฟุตบล็อกโดยห่างประมาณ สอง เมตร สี่ด้าน ฝั่งแรกให้นักเรียนที่มีลูกฟุตซอลส่งลูกฟุตซอลโดยการใช้ข้างเท้าด้านในไปให้เพื่อนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามผ่านกล่องฟุตบล็อก และนักเรียนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็จับลูกฟุตซอลด้วยข้างเท้าด้านใน หรือจับด้วยฝ่าเท้าและแปลูกกลับหาเพื่อนคนเดิม โดยให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นักเรียนที่อยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งก็จะส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในกระทบกับกล่องฟุตบล็อกคนละหนึ่งข้างเช่นกัน แต่ละฝั่งจะมีสีสันและเครื่องหมายในการเล็ง โดยครูมีเป้าหมายให้นักเรียนสนุกสนาน ให้นักเรียนวอร์มการรับส่งภายในกลุ่มของตนเองเป็นเวลา ห้า นาที โดยครูจะเป่านกหวีดให้นักเรียนสลับฝั่งเปลี่ยนด้านกันเองในกลุ่มทุกๆ สองนาทีครึ่ง รูปแบบที่ สอง ใช้กลุ่มเดิม แต่จะแตกต่างจากรูปแบบที่ หนึ่ง โดยจะมีตาข่ายเพิ่มขึ้น และนักเรียนที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามที่ไม่ใช่ด้านข้าง จะมายืนอยู่หน้าตาข่ายจำนวน สอง คน โดยนักเรียนที่มีลูกฟุตซอลจะส่งลูกฟุตซอลโดยการใช้ข้างเท้าด้านในไปที่ตาข่าย และลูกฟุตซอลจะกระเด้งกลับมา ให้นักเรียนอีกคนหนึ่ง footwork เข้ามาจับลูกฟุตซอลด้วยข้างเท้าด้านในหรือหรือฝ่าเท้า และแปลูกฟุตซอลไปที่ตาข่ายให้ลูกกระเด้งกลับมา โดยให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนเพื่อนที่อยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งก็จะส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในกระทบกับกล่องฟุตบล็อกคนละหนึ่งข้างเช่นกัน และให้นักเรียนวอร์มการรับส่งภายในภายในกลุ่มของตนเองเป็นเวลา ห้า นาที โดยครูจะเป่านกหวีดให้นักเรียนสลับด้านกันเองภายในกลุ่มทุกๆ สองนาทีครึ่งเช่นเดิม สี่ ขั้นนำไปใช้ ให้นักเรียนแข่งขันทักษะการรับส่งลูกฟุตซอลด้วยข้างเท้าด้านใน โดยให้นักเรียนใช้ทีมเดิม ทดสอบครั้งละ สอง คน และอีก สอง คนในรอบถัดไป โดยให้นักเรียนจับคู่กันเองภายในทีมตนเอง ตามรูปแบบที่ หนึ่ง ในเวลา สามสิบ วินาที จะทำการทดสอบครั้งละ สามถึงสี่ กลุ่มเพื่อเป็นการประหยัดเวลา โดยครูจะจับเวลาและบันทึกเวลาทุกคู่ที่รับส่งลูกฟุตซอล หลังจากทำการทดสอบเรียบร้อยแล้ว ครูและนักเรียนเข้าแถวตามกลุ่ม และบอกผลการทดสอบให้นักเรียนทราบ โดยครูจะชมเชยและปรบมือให้นักเรียนที่ได้มากที่สุด ส่วนครูที่ส่วนคู่ที่รับส่งบอลได้น้อยที่สุด จะให้ซ้อมเสริมโดยการแปลูกฟุตซอลกับกล่องฟุตบล็อกตามรูปแบบที่สอง โดยให้นักเรียนฝึกหนึ่งกล่องต่อสองคน พร้อมทั้งให้คำอธิบายข้อผิดพลาดของนักเรียนในการรับส่งลูกฟุตซอลด้วยข้างเท้าด้านใน และปลอบใจคู่ที่รับส่งบอลได้น้อยที่สุด ห้า ขั้นสรุป ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายสรุปซักถามปัญหา และครูมอบหมายให้นักเรียนทุกกลุ่มถอดบทเรียนเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องทักษะเบื้องต้นการรับส่งลูกฟุตซอลตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพียง พร้อมทั้งอธิบายวิธีการและเน้นย้ำให้นักเรียนช่วยกันทำ หลังจากนั้นครูให้นักเรียนเข้าแถวหน้ากระดาน และครูนำยืดกล้ามเนื้อเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อหรือครูดาว และครูนัดหมายเกี่ยวกับเนื้อหาในชั่วโมงถัดไป ให้สืบค้นข้อมูลในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ ผลลัพธ์ที่คาดหวังจากการเรียนรู้ ในด้านปริมาณ ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้โดยกระบวนการ Active Learning ร่วมกับแนวคิดห้องเรียนกลับด้าน และการสอนแบบพลศึกษา ห้า ขั้นตอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องทักษะเบื้องต้นการรับส่งลูกฟุตซอลของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามพบว่ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ยี่สิบแปด คน ซึ่งคิดเป็นร้อยละร้อย ส่วนในด้านคุณภาพ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะเบื้องต้นการรับส่งลูกฟุตซอลมากยิ่งขึ้น นักเรียนสามารถปฏิบัติและนำไปปรับใช้ในการเล่นกีฬาหรือในกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับครอบครัวหรือนำไปแข่งขันกีฬาได้อีกด้วย สุดท้ายนี้กระผมขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะของกระผมมาณโอกาสนี้ ขอบคุณครับ